หอมาติซีฟูเอนเตสครับให้สัมภาษณ์การผ่านทาง LCFC ที วี ครับกับการซ้อม week แรกกับทีมเลสเตอร์ซิตี้เป็นอะไรกันบ้างนะครับก่อนเกมวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับทีมฮังการีครับ ทีมซาลาซาลากาซี่นะครับบอกได้เลยว่าชื่ออ่านอย่างยากนะครับทุกท่านอ่านดิซาเลเกเลเซจีอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยดูดินะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับเราไปเยือนที่ ซี ที อี Arena นะครับที่ประประเทศฮังการีซึ่งเป็นสนามเหย้าของซาเลเกเลเซจีนี่แหละนะครับทีมจากฮังการีนะครับอ่ะวันนี้มาพูดคุยที่ต้อนรับทุกท่านนะครับก็ดู Channel Football Station สถานีฟุตบอลนะครับวันนี้ก็ match day วันเสาร์แบบนี้นะครับวันหยุดแบบนี้ทุกท่านทำอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้มาพูดก่อนเกมหน่อยก่อนหนึ่งเลยเราไปที่ ประเด็นของมาติซีฟูเอนเตสหน่อยนะครับที่เขาได้ซ้อมเข้าแคมป์กับทีมและและเขาได้พูดถึงเลสเตอร์ซิตี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับซีฟูเอนเตสนะครับวันนี้อาจจะมาในภาพนะครับไม่ได้เห็นหน้านะครับก็ซีฟูเอนเตสเนี่ยเขาก็ได้บอกว่านะครับแน่นอนนะครับปรัชญาของเขาชัดเจนนะครับเล่นฟุตบอลเกมรุกนะครับฟุตบอลสไตล์แบบคล้ายๆแบบโยฮันครัฟสไตล์แบบบาร์เซโลนานะบอลแบบต่อบอล บอลแบบครองบอลแล้วก็มีการแบบ pressing นะครับเล่นเร็วอะไรอย่างนี้ซึ่งซีฟูเอนเตสได้พูดไว้ประโยคหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าเออชอบมากๆเขาบอกว่าฟุตบอลมี up and down ครับไม่ใช่ไม่ใช่ go straight ไม่ใช่แบบว่าไปทางตรงครับนั่นหมายความว่าอะไร โอเคแหละฟุตบอล เขาอาจจะชัดเจนมีระบบการเล่นที่ชัดเจนแต่มันก็ไม่ได้หมายเขาบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะ ฟุตบอลของเขาเนี่ยมันจะดีเสมอไปอ่ะเออฟุตบอลมันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ช่วงเวลาที่แย่นะครับแต่เขาบอกว่า นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ squad ชุดเนี่ย fantastic squad นะครับ fantastic football club หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงเขาชื่นชมแบบศักยภาพในทีมของเลสเตอร์ซิตี้มากๆแล้วถ้าใครเห็นคลิปซ้อมภาพซ้อมวิดีโอการซ้อมในเลสเตอร์ซิตี้นะต้องบอกได้เลยว่าซีฟูเอนเตสเนี่ยโอ้โหเขาแบบมีอารมณ์ร่วมกับ ทีมสูงมากมีอารมณ์ร่วมกับนักเตะเยอะมากๆสำหรับกุนซือชาว Spanish วัยสี่สิบสามปีรายนี้ครับนี่ได้ว่าแบบ คือเขาแบบว่าโอ้โหอยากมาทำงานแล้วเป็นคนที่เนียบเป็นคนตั้งใจแล้วก็เป็นคนแบบมี passion เป็นคนแบบ คือมีวินัยอ่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเอาจริงเอาจังมากๆนะสำหรับมาติซีฟูเอนเตส วันนี้ครับที่เจอกับทีมจากฮังการีเนี่ยนะครับชื่อทีมผมไม่ต้องพูดแล้วมั้งนะครับไม่รู้มันอ่านว่าอะไรกันแน่นะครับซาลาเกเซเลจีอะไรเนี่ยนะครับทีมจากฮังการีเนี่ยเราจะได้เห็นเขาประเดิมคุมนัดแรกสำหรับมาติซีฟูเอนเตส ในวันนี้ นะครับ สิ่งที่ความคาดหวังของผมในเกมเกมนี้คืออะไรนะครับทุกท่านก็พูดตามตรงเลยว่าเราก็อยากเห็นว่าที่เขาบอกว่าเอ้ยฟุตบอลสไตล์เกมรุกฟุตบอลสไตล์แบบ attacking football เนี่ยจะเป็นอย่างไรฟุตบอลสมัยใหม่อะไรเงี้ยอาจจะทรงดีกว่าที่เราคิดนะครับแน่นอนแหละว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกพอใจกับการแต่งตั้งซีฟูเอนเตสครั้งนี้นะบางคนอาจจะรู้สึกดีแต่มันก็มีบางส่วนครับตั้งคำถามเฮ้ยว่าซีฟูเอนเตสเนี่ยไม่ใช่คนที่จะพาเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นได้หรือเปล่านะครับ มั่นใจไหม เพราะว่าเขาแค่ทำมีประสบการณ์แค่ทำทีมในฮัมมาบี้ทำทีมในสวีเดนทำทีมในสแกนดิเนเวียนทำทีมควีนพาร์คเรนเจอร์ก็เป็นทีมระดับกลางๆในแชมเปี้ยนชิพ แต่พอมาเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันจะไหวไหมหรือเปล่า ก็อย่างที่ผมพูดในไลฟ์แล้วก็ผมขออนุญาตตอบทุกคนในคลิปนี้ว่า มันเป็นเรื่องของวิธีการระบบการเล่นอย่างที่ประธานสโมสรของเราคุณต๊อบอัยวัฒน์บอกว่า ได้มีการบินไปลอนดอนเพื่อไปพูดคุยเองเลยนะครับ มีคุยกับคริสไวเดอร์ด้วยนะแต่สุดท้ายเขาคุณต๊อบอะไรประทับใจในตัวมาติซีเฟวนเตสไปคุยเองนะครับ มี ข่าวหลุดออกมาว่าคุณต๊อบอัยวัฒน์ประธานสโมสรของเราเนี่ยไปพูดคุยเองกับมาติซีเฟวนเตสเลยครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าแสดงว่าคุณต๊อบชอบในวิธีการแล้วก็ความตั้งใจของมาติซีเฟวนเตสก็เลยแต่งตั้ง นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้เนี่ยในการเจอกับทีมจากฮังการีเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปที่มีสถิติมาครับว่า ตอนที่เขาทำฮามาบี้เนี่ยตอนก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย อายุเฉลี่ยเนี่ยอันดับสิบของลีก แต่พอมาซีเฟวนเตสเข้าเนี่ยเข้ามาเนี่ย ทีมขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับที่มีผู้เล่นเฉลี่ยอายุเฉลี่ยเนี่ยน้อยที่สุดในลีกเนี่ยอันดับสอง นั่นหมายความว่าอะไรซีฟวนเตสก็ให้โอกาสเด็กเหมือนกันให้โอกาสดาวรุ่งเหมือนกัน นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำไมเลสเตอร์ซิตี้ถึงเลือกซีฟวนเตสเข้ามา เพราะอย่าลืมว่าเราอาจจะเสริมทัพไม่ได้เยอะ เราอาจจะต้องดันดาวรุ่งมากกว่าเดิมลุยส์เพจเชลิมี่มองกาเจคอีแวน โอลาบาเน่อาลูโคอะไรเนี่ยที่จะชื่อมาทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะต้องดันขึ้นมาเป็นตัวหลัก นะครับแล้วซีเฟนเชื่อว่าซีเฟนเตสเขาก็เชื่อใน squad ชุดนี้ครับเขาบอกว่ามีผู้เล่นที่ดียอดเยี่ยมมากมายครับเดี๋ยวคืนนี้มาดูกัน อย่าลืมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเรามา live score กันมาพูดคุยกันนะครับ สลาเกเซจี้นะครับสำหรับ ทีมจากฮังการีนะครับ มารอดูว่าจะเป็นอย่างไรในค่ำคืนวันนี้ครับ อ่า ก็รอติดตามมาทุกท่านขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ทุกท่านคิดอย่างไรกับมาติซีเฟวนเตสก็ลองคอมเมนต์มาลองคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับเขาก็มาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ผ่านไป week หนึ่งว่าเขารู้สึกแบบ happy รู้สึกว่าเป็น squad ที่ดีมากๆครับ คอมเมนต์มาว่าอย่างไร วันนี้ขออนุญาตลาท่านแล้วพบกันครับ มีความสุขครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ